สวัสดีครับ วันนี้คุยกันใน <coughs> สภาวะโควิดของเมือง ช่วงนี้วันที่ ยี่สิบสาม กำลังแตกตื่นเรื่องโควิดกันนะฮะ อันเนื่องมาจาก คนเห็นแก่เงิน นะฮะ บางกลุ่ม ที่นำเข้าแรงงานเถื่อนมา <coughs> นะฮะ ไม่เป็นไรก็เราคงปิดคงชัตดาวน์ประเทศในอีกไม่นานนี่แหละ อ่ะก็เตรียมตัวรับชะตากรรมกันต่อไป นะครับ อ่ะวันนี้มาคุยกัน ยามเย็นว่างๆ <coughs> ไม่ยามเย็นยามยามเที่ยง อ่าไม่มีอะไรทำก็เลยคุยกัน ด้วยเรื่องของ Luminox อ่าตัวนี้สามศูนย์ห้าเก้านะฮะ ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่รุ่นพิเศษอะไรนะครับแล้วก็รุ่นสามศูนย์ห้าเก้าปกตินี่แหละ แต่จุดที่น่าสนใจเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยฮะ สังเกตเข็มนะครับ เข็ม สีแปลกๆเป็นสีเหลืองอ่าใครว่าสีสวยก็แล้วแต่ นะจริงๆแล้วมันคือสีเดียวกับสีส้มนะฮะมันจะต้องสีเดียวเป็นสีส้ม เนื่องจากเจ้าเรือนนี้ซื้อมาเจ้าของนะฮะเจ้าของ มาจากทาง ทางเหนืออ่าผมไม่บอกไม่ระบุกันแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตจะทำคลิปแล้วอ่าผมบอกให้เลยว่า เรือนนี้ส่งมาด้วยอาการเพียงแค่เปลี่ยนถ่านนะฮะแต่ผมจะทำให้แจ่มเลย ผมจะเอาให้สวยเลยนะฮะ เข็มจะทำให้เป็นสีส้ม อ่าก็ ว่างงานแหละ ว่างงานก็เลย <coughs> นั่งทำเล่นแล้วก็ขอทำคลิป มาด้วยอาการ เปลี่ยนถ่านนะฮะเครื่องหยุดเดิน นะครับประวัติของเรือนนี้ก็คือ เจ้าของก็ซื้อมามือสองในราคาสี่กว่ากว่า สี่พัน กว่ากว่า ก็มาสภาพอย่างที่เห็นก็คือถ้าลักษณะนี้ก็หมายความว่า สรุปได้อย่างเดียวเลยก็คือนาฬิกายำมานะครับนาฬิกา แต่เขายำด้วย วัสดุที่เป็นของแท้อาจจะข้ามข้ามรุ่น ซีรีส์เดียวกันในกลุ่มซีรีส์เดียวกันก็ใช้ของเจ้าตัวเหลืองผมจำรหัสเจ้าตัวเหลืองไม่ได้สามศูนย์ห้าอะไรสักอย่างนี่แหละ ห้าสามห้าห้าห้าอะไรประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้ <coughs> เพราะเจ้าสีเหลืองเนี่ยผมไม่เห็นนะฮะไม่ ไม่ได้มีการไม่เห็นของใหม่ป้ายแดงมาเป็นเวลา สี่ห้า ปีแล้ว เป็นสีแรกที่หยุดผลิต นะครับแล้วก็มันก็จะตามตามด้วยสีอื่นอย่างเช่นสีฟ้าก็ตามสีเหลืองก็หยุดผลิตไป เราก็จะเห็นทั่วไปเป็นสีน้ำเงินในซีรีส์นี้นะครับสามศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยอีกหน่อยก็คงจะเลิกหยุดผลิตทุกสีแหละคิดว่าเพราะมันค่อยๆหยุดไปทีละสี นะฮะมันก็จะมีกลุ่มของสามสิบห้าขึ้นมาทดแทน นะสังเกตกระจกนะครับกระจกนี่ลายพร้อยเลย เห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำเสร็จแล้วว่าเป็นยังไง อ่าเจ้าเรือนนี้เอ้าทำไมแกไม่โฟกัสล่ะ หน่อยทรยศซะแล้ว อ่า สังเกตได้นะครับว่าสีแปลกๆเรือนนี้ เราจะมาเทสกันว่า อุปกรณ์เนี่ยแท้ไม่แท้แล้วก็ใส่มาเป็นสีอะไรปกติก็คือส้มหมดนะฮะสีภายน้ำก็จะเป็นสีออกเหลืองทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะเราใช้ ไฟ ยู วี นะฮะเทส อ่าสีใช่ สีไฟน้ำมาใช่นะฮะแต่สีเข็มไม่ใช่ นะครับแล้วก็ อ่า เดี๋ยวใช้ ยู วี สีขาวดีกว่า ยู วี สีขาวจะเห็นได้ชัด นะครับถ้า ยู วี สีม่วงเนี่ยเวลาถ่ายเห็นชัดเวลามองด้วยตาเปล่าเห็นชัดแต่ว่า เวลาขึ้นกล้องมันจะภาพมันจะแตกมันจะเบลอหมดเลยไป อ่าสี สักครู่นะฮะอ่าฐานทรยศซะแล้ว อ่าต่อเลยนะครับเราจะใช้ ยู วี สีขาวนะฮะเป็น ยู วี แสงขาว ครับ อ่าไฟที่เทียมใช่เลยนะฮะเป็นไฟสีเหลือง แล้วก็ด้านบนจะเป็นสีส้มสดอ่านี่คือปกติเลย อ่าส่วนเจ้าที่เทียมด้านบนตัวนี้ก็น่าจะดับไปแล้วเนื่องจากมันเล็ก เลนส์นี้ลูกค้าใช้งานดีมากนะฮะก็คือกระจกตัวนี้ไม่หาย กระจกไม่หายแต่กระจกเป็นเป็นริ้วรอยเนี่ยนี่คือเรื่องปกติ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำแล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะยังไง นะฮะบอกให้เลยว่ายากเคสนี้ยากอยู่แต่ว่าอยากทำ นะขออนุญาตลูกค้าแล้วว่าขอทำ โดยที่ลูกค้ายังไม่ตอบว่าตกลงไม่ตกลงอ่างั้นเราทำไปก่อน อ่าเล่าถึงเรื่องของเรือนนี้นะครับสีส้มนะฮะต่อไปเราจะเริ่ม หายากยิ่งขึ้นนะครับ เจ้าตัวสามกลุ่มของสามศูนย์ห้าศูนย์ไม่ว่าสีอะไรก็ตามจะเริ่มหายากยิ่งขึ้นแล้ว เราจะเห็นในท้องตลาดน้อยลง ครับครับเดี๋ยวพบกันเมื่อทำเสร็จครับดูว่ามันจะแจ่มขนาดไหน นะครับขั้นตอนการทำสีนะฮะคือเราต้องเอาเข็มออกมาให้หมด นะครับแล้วก็ ลงสี แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ทีเนี้ยเกิดความไม่มั่นใจแล้วว่า มีการยำเครื่องหรือว่าสีเข็มมันซีด เนื่องจากเราพบเห็นว่า ตัวสายเนี่ยมันมีคราบของสีส้ม นะมันเหมือนกับว่ามันเคยเป็นสีส้มมาก่อน แล้วมันซีด ซีดแล้วทำให้สีมันเพี้ยนนะฮะเมื่อเทียบกับหน้าปัดนะครับเทียบกับหน้าปัด นะฮะเหมือนกับว่ามันเคยมีสีส้มมาก่อน อ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะฮะ เปิดไฟดีกว่ามั้ง เนี่ยฮะมันจะออกสีเหลืองนิดๆเหลืองหน่อยๆนี่นะฮะ ดูที่ฐานเข็มตัวนี้นะฮะมันออกสีสีส้มหน่อยๆอ่าเดี๋ยวจะบังบังไฟนิดนึง เคสนี้เลยไม่รู้จริงๆว่ายำมาหรือว่า สีมันเกิดการเปลี่ยน เนื่องจากแสงหรืออะไรก็ตามอ่าแต่ว่าเราก็จะทำสีให้เจ้าเรือนนี้เคสที่เราพบนะครับอ่า อันนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งให้ทำนะฮะแต่เราทำให้ อ่าต้องเปลี่ยนกระจก นะครับแล้วเราพบว่าซีลกระจกเสีย อ่าก็คือเจ้าเรือนนี้ระบบกันน้ำเสียไปเลยแต่เราจะทำกันน้ำให้นะฮะ ก็คือยางฝาหลัง แล้วก็ซีลกระจก กระจกซีลกระจกเสียเรียบร้อยไปแล้ว นะครับเดี๋ยวทำสีเนี่ยฮะ ขอลงสีเจ้าตัวเข็มก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือทำซีลกระจกซีลกระจกก็ต้องใช้เวลานิดนึง นะครับวันนี้ว่างว่างแหละว่างเพราะพิษโควิดนี่แหละ ลูกค้าจะให้ดูร้านค้า เห็นไหมฮะเตะบอลกันได้เลยสบาย ซอยเกาลูนแปด คนเดินอยู่นู่น นี่แหละพิษโควิด ปิดร้านหนีเที่ยวดีกว่า อ่าก็เดี๋ยวพบกันครับ นี่ถึงขั้นตอนในการทำนะฮะ อ่าสังเกตนะครับ สีที่ทำเข็ม อ่าสีอาจจะมองไม่ชัดเอาสีเอาเข็มชั่วโมงดีกว่า สีที่ทำเข็มอันนี้สีจำเป็นจะต้องผสมนะครับ อ่าทีนี้ต่อข้อถามที่ว่าผมทำให้ลูกค้านี้ไม่ได้คิดเงินนะฮะอันนี้ อ่าด้วยความพอใจก็อยากจะทำก็ทำ ในขณะที่ลูกค้าเปลี่ยนแค่ถ่าน นะฮะเราคิดเฉพาะแค่ถ่าน ทีนี้เราเปลี่ยนให้เละเลย นะฮะเปลี่ยนทั้งกระจก เดี๋ยวจะติดฟิล์มให้ด้วย เปลี่ยนทั้งกระจกเปลี่ยนทั้งซีลกันกระจก ทำสีเข็มให้ นะฮะสีจะใกล้เคียงนะฮะจะใกล้เคียงกับสีของตัว ของเดิม ทีนี้ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าทำไมมันกลายมันถึงกลายเป็นสีเหลืองนะฮะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับผู้รู้ก็ช่วยแจ้งด้วย อ่าต่อข้อถามว่าแล้วผมได้อะไรเนี่ยทำให้ลูกค้าโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้คิดเงิน อ่า ก็ได้ประสบการณ์ทำให้ผมรู้ว่า สีส้ม เราจะต้องผสมอะไรมันจึงจะออกเป็นส้มอันนี้คือส้มอิฐนะฮะสีมันส้มอิฐนี่คือส้มอิฐ สีที่เราใช้ในท้องตลาดเนี่ยแม่สีที่ซื้อมาเนี่ย มันคือสีนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเราเอาสีนี้ นะฮะทาตรงๆเข้าไปเลย เละเลยครับสีมันสดมากเกินไปนะฮะในขณะที่สีของเขาเนี่ยเป็นส้มอิฐ เราจำเป็นจะต้องผสมสีผสมสีเราทำเหมือนแบบไหน ได้ความรู้มาจากการผสมสีของ ช่างที่เขาพ่นสีรถยนต์เห็นไหมฮะ ช่างรถยนต์ทุกคันนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาสีจากกระป๋องออกมาแล้วผสมทินเนอร์แล้วใส่กระป๋องฉีดได้เลยไม่มีนะฮะไม่มี การฉีดด้วยแม่สีของเขาเนี่ยสีมันจะออกเพี้ยนๆช่างทุกคนจะต้องเอามาผสมเอง นะฮะและเขาไม่มีสูตรนะครับว่าจะต้องผสมกี่ส่วนเขาผสมเสร็จแล้วเขาใช้เทียบสีเอา จะสังเกตว่ารถบางคันเนี่ย เวลาขับไปเราจะเห็นว่าไอ้ฝา ฝา ฝา ถังน้ำมันอ่ามันจะเป็นฝาอันหนึ่งสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะบางคันขับออกมาจะไม่มีตัวนั้น ก็คือช่างเขาถอดไป เพื่อที่จะไปผสมเทียบสี นั่นแหละลักษณะเดียวกันอ่าผมจะลองปิดไฟ แล้วจะให้ดูสีนะฮะ เห็นไหมฮะ สีส้มอาจจะเพี้ยนนิดหนึ่งเพราะว่าอันนี้สุดละสุดความสามารถ นะฮะแต่ถ้าเราเทียบกับสีกระป๋อง เดิมๆที่มา ลองเทียบได้เลยครับ เห็นไหมฮะสีจะต่างกันเยอะมาก ถ้าทาลงไปแล้วแป๊ดเลยทีนี้เข็มมันจะมาแป๊ดอยู่เข็มเดียวแล้ว ส่วนหน้าปัดมันจะเป็นสีอิฐอย่างนี้มันก็จะดูขี้เหร่ อ่าเราก็จะต้องผสมสีแต่จะไม่บอกว่าผสมด้วยสีอะไรนะฮะ ไม่ใช่ผสมสีดำไม่ใช่ถ้าผสมสีดำลงไปเนี่ย มันจะทึบไปเลย แต่ถ้าผสมด้วยสีขาวมันจะกลายเป็นสีชมพูอ่าผมมาลองมาหมดแล้ว กว่าจะได้สีที่ตรงเนี่ย ลองแล้วลองอีก นะฮะลองชั่วโมงกว่าทำก็สนุกดีครับยามว่าง ยามว่างทำประชดโควิดมัน อ่าก็ เดี๋ยวรอตอนเสร็จครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับนี่นะฮะ สีก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับต่างกันนิดเดียวนะฮะต่างกันนิดเดียวตรงที่ตรงเนี้ยเขาเป็นสีด้านแต่สีที่เราไปทำตรงเข็มเนี่ยคือคือสีน้ำมันแบบเงา สีด้านไม่รู้จะไปหาที่ไหนเคยเห็นแต่สีกระป๋องนะฮะแต่สีผสมเนี่ยยังไม่เคยเจอ ก็เลยต้องเป็นสีแต่สีผสมได้ก็ อันนี้คือสุดละสุดฝีมือละ คาดว่าได้ใกล้เคียงนะฮะสิ่งที่ทำในสำหรับเรือนนี้นะครับ นอกจากเปลี่ยนฐานแล้วทำสี เพิ่ม นะฮะ ทำทำสีเข็มเพิ่ม เปลี่ยนกระจกติดฟิล์มทำซีล กระจกเพราะซีลกระจกเสียเรือนนี้ถ้าไม่ได้ส่งมาแล้วบังเอิญไปลงน้ำก็เรียบร้อย เพราะว่าซีลเสีย ตอนถอดออกมาซีลนี่เละเลยหักครึ่งเลย นะครับเรือนนี้ก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร อ่าตอนนี้ทดสอบแช่น้ำเดี๋ยวจะลองใส่ดูสักชั่วโมง ถ้าผ่านก็ไม่มีอะไร นะครับอ่าเรือนนี้ถ้าเจ้าของดูอยู่ก็แจ้งได้เลยครับว่าผมคิดค่า บริการเท่าไหร่ นะครับ ก็ขอให้ใช้ Luminox เรือนนี้อย่างมีความสุขต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ